ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่นักกอล์ฟทุกท่านนะครับผมสวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สนามไดกอล์ฟเอ็มสปอร์ตที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นงาน Van Tour Sale ครั้งแรกของปีนะครับผมวันนี้ก็อยากจะมานำเสนออุปกรณ์กอล์ฟดีๆให้กับพี่ๆนักกอล์ฟนะครับเป็น
อืม
hot item นะฮะเป็นราคา one price ของงานนี้นะครับผมมาก่อนได้ก่อนนะครับย้ำมาก่อนได้ก่อนนะครับกับสินค้ากอล์ฟ อุปกรณ์กอล์ฟทั้ง driver แล้วก็แฟร์เวย์ไฮบริดนะครับย้ำนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับ
อืม วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่
พิเศษสุด นะครับพิเศษสุดนะครับสำหรับ driver ผมขายเป็นราคา one price นะครับ
เอาแบบทีเด็ดทีเด็ดเลยอ่ะ
ราคา one price นะครับผม driver นะครับ ชุดนี้นะครับ
ที่นี่นะครับ M Sport นะครับทุกท่าน
ชุดนี้นะครับผม ราคา one price 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับ
ทำไมถูกจังพี่
อันนี้คืนกำไรให้กับลูกค้านะครับผมคืนกำไรให้กับลูกค้าครับ
มันจะพอค่าเช่าเขาหรือ
มาก่อนได้ก่อนนะครับ 2,900 บาทนะครับผม
อันนี้ดูราคาจะชัดก่อนครับทุกท่านครับ
ครับ
2,900 บาททั้งไลฟ์สดทั้งวิดีโอนะครับนะทุกท่านนะ
ปกติเราขายกันแต่ละหัวนะฮะ
อ่า
6,900 นะครับ อย่างพวกนี้จะเป็นหน้าเด้งนะครับ
อ่า
6,900 บาทนะครับ เยอะมากครับเยอะมากนะครับผม
อืม อ่า
ขายเป็นราคา
อ่าดูกันดูรอบกันหน่อยขอดูสินค้าหน่อย
one price นะครับ ครับผม
มีอะไรบ้างครับราคา2,900มีเนี้ย
ก็ทั้งสองถุงนี้เลยครับทั้งสองถุง
อ๋อสำหรับคนที่ต้องการราคาประหยัด One Price นะครับ
ครับผมราคา one price
มาเลยครับมาที่นี่ได้เลยเด้อ
ครับผมมาก่อนได้ก่อนย้ำมาก่อนได้ก่อนนะครับ
อืม
สินค้า one price
หรือไม่ สะดวกมาก็
มีจำนวน
ทักทายมาครับ
แล้วก็
เอาอย่างตัวนี้คืออะไรนี่
อันนี้จะเป็นไฮบริดนะครับ
โอ
แฟร์เว้ย์ไฮบริดนะครับก็
นี่ราคา
เป็น hot item นะครับราคา one price เหมือนกันนะครับ
สุดยอด
ทุกชิ้นนะครับ 1,900 บาทนะครับทุกชิ้นนะครับในถุงนี้นะครับผม
ดู
ขอเชิญชวนพี่ๆนักกอล์ฟนะครับผมนะ
มาดูกันครับ1,900 บาทมีอะไรบ้าง อันนี้อยู่ในหมวดของไฟเวนะครับนะไฟเว3และไฟเว5
นะครับผม
อันนี้ก็มีหลากหลายดูรายการสินค้าได้เลยแล้วแคปหน้าจอมาชอบตัวไหนก็ทักมานะครับชอบตัวไหนก็ สกิดกันมาได้เนี่ย โอ้มีแอคเวิร์กด้วย ไม้หน้าเด้งตัวนี้2,900เดี๋ยวถูกกันเนี่ย